สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ ครูพี่โมอีกแล้วนะคะ รับบทเป็นติวเตอร์ท่านหนึ่งอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วเนาะ ก็ยังอยู่กับวิชา marketing ตัวตึงตัวจี๊ดของเรานะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็น part ที่เท่าไหร่ part ที่สามเนาะ เราก็ต้องเขียนเยอะมาก ก็เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจเนาะ มันก็จะมีสี่อัน แต่จริงๆคือออกแค่สามอันนะคะ ก็คือ overall cost strategy ภาษาจีนว่า成本领先战略นะคะ ก็คือกลยุทธ์ความเป็นผู้นำด้านต้นทุน ซึ่งเป็นการที่แบบทำให้ต้นทุนเราต่ำ อ่ะ พอต้นทุนต่ำปุ๊บ สินค้าที่เราขายอ่ะ มันก็ยิ่งราคาถูกลงกว่าเจ้าอื่นๆ เพราะว่าต้นทุนเราต่ำ แล้วทีเนี้ยมันก็จะดึงดูดลูกค้ามาเรา มาหาเรา แต่อุปสรรค ก็คือการใช้กลยุทธ์เนี้ยมันจะไม่ค่อยดี เพราะว่ามันจะเกิดสงครามราคาได้ เอ้ย มันก็ยิ่งแบบกดต้นทุนลงไปอีก แล้วเจ้าอื่นก็ เอ้ย ฉันก็ลดได้ ฉันก็ลดได้ สรุปก็คือมันก็แบบ เจ็บกันทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ข้อสองนะคะ 差异化战略ก็คือ differentiation นะคะ จำไว้เลย เราต้องจำชื่อกลยุทธ์ให้ได้ ก็คือกลยุทธ์ในการสร้างความแตกต่าง มันคือการแบบ ส่งมอบสิ่งที่แบบมีมูลค่า มีประสิทธิภาพมากกว่าคู่แข่ง แบบมีความคุ้มคงคุ้มค่า ในเรื่องของรูปลักษณ์คุณภาพเทคโนโลยีเนี่ย เป็นต้น แล้วก็ ตัวอย่างเนาะ เช่นมารุชา อย่างที่งานที่อาจารย์ให้ทำมารุชากับปังก้อนทอง ก็คือมารุชาเนี่ยมีความพิเศษตรงไหนรู้ไหม ก็คือแก้ว แก้วมันคือก้นกลมๆ ซึ่งเขาน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ใช้แก้วแบบนี้ มันแบบสร้างความแตกต่างขึ้นมาจากร้านทั่วไปที่มันเป็นแก้วฐานปกติอะไรเงี้ย อืม ต่อไป กลยุทธ์เฉพาะเจาะลงเจาะจง <laughs> เจาะจง อ่านว่าอะไร จี้จงฮวาจาเล่ Focus Strategy นะคะ ก็เป็น อันนี้ก็คือสำหรับ niche market เนาะ เป็นตลาดเฉพาะอย่าง อย่างอะไรเนี่ย กลยุทธ์นี้มีประโยชน์สำหรับตลาดขนาดเล็กที่ต้องการลดต้นทุน หรือส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างให้กับลูกค้า อย่างเช่น กระเป๋าหลุยส์วิตตอนนะคะ เน้นขายกระเป๋าหรู เพื่อแบบส่งเสริมภาพลักษณ์อันสูงส่งของผู้ใช้งานให้แตกต่างจากกระเป๋าแบรนด์อื่นๆ อ่า อุ๊ย อันนี้ก็แบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ หมายถึงว่าเราอะไม่ค่อยเข้าใจ อ่ะ เรามาอ่านภาษาไทยกันดีกว่า กลยุทธ์ที่มุ่งเน้นคือวิธีการพัฒนาการตลาด การขายผลิตภัณฑ์ไปยังตลาดเฉพาะ ซึ่งอาจเป็นประเภทของผู้บริโภค สายผลิตหรือพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ มันอาจจะเป็นของเฉพาะจริงๆแหละที่แบบเป็นกลุ่มเล็กๆที่มีมูลค่าสูง เป็นไปได้ไหมว่ามันคือของแบรนด์ มันก็เป็นไปแล้วว่าคือเป็นของแบรนด์เนมแหละไอ้นี่ ทีอะไรเนี่ย เรามาอ่านภาษาจีนกันบ้าง <laughs> งงอ่ะ ลี่หลู อะไรเนี่ย หลุยส์วิตตอน เปาเปา อะไรซูเย่า什么什么提高用户高贵的形象不同于其他宝宝อ๋อ มันก็คือคำแปลตรงนี้แหละเธอ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แบบเป็นกลุ่มเฉพาะอะ เป็นของที่มีราคาสูง ในกลุ่มเล็กๆที่ซื้อได้ จำไว้อย่างนี้ก็พอ จำว่าหลุยส์วิตตอน จบ นี่ก็คือ คืออะไร <laughs> คือกลยุทธ์ทางธุรกิจ Business Strategy นะคะทุกคน โอ้ยอาจจะอองๆหน่อยนะวันนี้ คือแบบกินอิ่มแล้วก็แบบงงๆมากๆ นั่นเอง อ๋อ แล้วก็จริงๆข้อสอบอ่ะ อาจารย์ก็ให้เคสมาใช่ไหม ว่าเป็นบริษัทหนึ่ง บริษัทหนึ่ง อ่ะ เสร็จปุ๊บ เขามีสินค้าอะไรว่าไป แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องไปคิดว่า เอ้ย เราต้องใช้กลยุทธ์อะไรให้เหมาะกับบริษัทเขาอะไรเงี้ย ซึ่งโดยรวมก็คืออาจจะใช้กลยุทธ์เดียวหรือว่าเป็น mix strategy ก็คือเอาไอ้หนึ่งสองสามเนี่ยมายังยำรวมกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้แค่หนึ่งกับสอง ที่เป็นอะไรนะ สร้างความแตกต่างกับลดต้นทุน เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ อย่างมารุชาใช่ไหม มารุชาเนี่ยก็ต้นทุนเขาแก้วหนึ่งอะแค่ประมาณแบบเกือบครึ่งครึ่งเลยนะ แบบแก้วเขาอย่างเงี้ยขายสิบเก้าบาทใช่ไหม ต้นทุนเขาแค่เก้าบาทเอง อันนี้แน่นอนเลยว่าเรื่องต้นทุนอะต่ำแน่นอน แล้วก็ความแปลกก็คือแก้วที่มันก้น ก้นเนี้ย ก้นกลม ซึ่งตอนนั้นอะตอนที่มันมาแรกๆอะคือมันแตกต่างจากชาวบ้านเลย อะไรประมาณเนี้ย คือส่วนใหญ่อะก็คือใช้สองกลยุทธ์นี้ ส่วนถ้ากลยุทธ์เฉพาะเจาะจงจริงๆอะก็คงเป็นแบบแบรนด์เนมนั่นแหละที่อาจารย์เลือกมา โอเค ไปต่อเลย ไปต่อกันที่ Ansoff Matrix โอเค เป็น Business Growth Strategy ก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบทำมาสักพักแล้ว แล้วมันแบบก็ทำให้มันเติบโตขึ้นไปอีก มีอะไรบ้างมาดู ก็คือ โอ๊ย อ่านยาก <laughs> มาตรงนี้เลยละกัน ข้อหนึ่งก็คือ 市场渗透นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์การเจาะตลาดด้วยผลิตภัณฑ์เดิม ก็คือการขายสินค้าเดิมให้กับผู้บริโภคใหม่ในตลาดเดิม ผลิตภัณฑ์เดิมขายในตลาดเดิม ก็คือเป็นการเพิ่มแบบยอดซื้อซ้ำ การซื้อซ้ำอย่าง เราต้องทำอะไรบ้าง ก็แบบการที่เราทำโปรโมชั่นออกมาให้ลูกค้าสนใจ ซึ่งเป็นลูกค้าใหม่นี่แหละ แต่ว่าอยู่ในตลาดเดิม แบบลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้อะไรเงี้ย ก็มาซื้อ แล้วก็เพิ่มช่องทางในการขายมากขึ้น เพื่อกระจายให้ถึงมือลูกค้าใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็หาลูกค้าใหม่ นั่นแหละ ก็คือการหาลูกค้าใหม่ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าคู่แข่ง ก็คือให้เขาอะมาหัน หันมาใช้สินค้าของเรา ดูว่า เอ้ย ถ้ามันดีก็มาใช้นะ อะไรเงี้ย เพิ่มลูกค้าให้กับเราไปอีกนะคะ ต่อมาอันที่สอง ชื่อฉางคายฟ้าจาเลยนะคะ ก็คือการบุกตลาดใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์เดิม <coughs> ก็คือ อย่างเรามีอาจารย์ยกตัวอย่างก็เป็นตัว นีเวีย นี่ นีเวีย ซึ่งปกติเขาขายตลาดผู้หญิงเนาะ ก็คือเป็นโลชั่นผู้หญิง แล้วทีเนี้ยพอเขาจะแบบขยายไปตลาดใหม่ ก็คือเป็นตลาดผู้ชาย เขาก็แบบ เอ้ย เขาก็ไปสอบถามผู้ชาย แล้วก็ทำ รีเสิร์ช ทำวิจัยใดๆ แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ชาย อ่า ก็เป็น product เดิมเนี่ยแหละ แบบไปปรับปรุงสูตรอะไรนิดหน่อย ก็จะไปตีตลาดผู้ชายได้แล้ว อะไรเงี้ย ก็เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์เดิมไปตีตลาดใหม่นะคะ ก็คือ开发战略市场开发战略หรือว่าสมมติว่า เอ้ย ที่เนี่ยมีในไทยมีสินค้าอยู่แล้ว อยากเอาไปขายที่จีน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างมารุชาใช่ไหม เขาก็มีขายที่ไทยอยู่แล้ว เขาก็ขยายไปอาเซียน ตอนนี้ก็ไปนอร์เวย์ ไปประเทศอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย อืม นั่นแหละ อันที่สามนะคะ 产品开发战略产品 อันนี้อะไร 市场 อันนี้ 产品 อุ๊ย ตายและคล้ายกันด้วย อันนี้ต้องจำดีๆนะทุกคน ถ้าเมื่อกี้ไม่พลิกดูก็คือแบบงงไปเลยอ่ะ อืม ข้อสามก็คือกลยุทธ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาดเดิม ก็คือขายผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคที่มีอยู่แล้ว ก็คือตลาดที่เราอยู่นี่แหละ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นการนี่ไง 改良现有产品或开发新产品 ก็คือปรับเปลี่ยนสินค้าพัฒนาสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ย เอาไปขายผู้บริโภค อืม อ่ะ อันนี้อะไรตัวอย่างเช่น นีเวียออกโปรโมท ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ประกอบด้วยคอลลาเจน และลูกค้าเป้าหมายของบริษัทยังเน้นไปที่ลูกค้าผู้หญิง ก็คือจากเดิมที่ เอ่อ โลชั่นตัวเนี้ย มันไม่ได้มีคอลลาเจนผสมอยู่ เป็นแบบสูตรธรรมดาทั่วไป แล้วเราก็แบบ เอ้ย ไปปรับเปลี่ยนให้มันแบบพัฒนาดีขึ้น อุ๊ย ใส่คอลลาเจนลงไป เพิ่มในการแบบทำให้ผิวพรรณเต่งตึงเปล่งปลั่งมากขึ้น อันเนี้ยเราก็เอาไปขายลูกค้าเดิมแค่เราแบบว่า develop สินค้าของเรา ขออภัยถ้าพูดแบบมึนๆ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็มึนพอสมควร <laughs> โอเค อันที่สี่ อะไรเนี่ย กลยุทธ์หลายด้านด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับตลาดใหม่ ก็คือง่ายๆเลย ก็คือสินค้าใหม่ไปขายตลาดใหม่ ง่ายมาก จบ อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราทั้งทำ product ใหม่ แล้วเราก็ไม่รู้จักตลาดใหม่นั้นด้วย มันก็เลยมีความเสี่ยงที่ว่า เอ้ย ถ้าเราไปขายแล้วอ่ะ มันจะได้ผลดีหรือผลลัพธ์ที่ไม่ดี ถ้าไม่ดีมันก็อาจจะเจ๊งได้ ถ้าดีมันก็ดีไปเลย อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ อุ๊ย หมดแล้ว อันนี้ก็เป็น Ansoff ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาถามได้ ก็จะตอบเท่าที่ตอบได้ นั่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองมึนๆนิดหน่อย แต่ก็หวังว่าคนฟังจะไม่มึนนะคะ ก็สู้ๆเธอ เธอทำได้ ถ้าเราจำได้ ข้อสอบก็จิบๆแหละเธอ สู้ สู้จนหยดสุดท้าย สู้เขียนจนกว่าแบบอาจารย์จะร้องขอชีวิตว่า หนูเขียนอะไรลูก อาจารย์อ่านไม่ออก อะไรแบบเนี้ย เออ เราไม่ต้องหนักใจ ปล่อยให้อาจารย์หนักใจกับสิ่งที่เราเขียนลงไปนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ